ครับกราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เรามาพบเจอกันอีกหนึ่ง อี พี นะครับพี่ พี่ชอบตรงไหนพี่ก็ทักมาได้นะครับพี่โทรมาได้ครับพี่ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หกครับพี่พี่แอดไลน์มาได้นะครับพี่พี่ครับ พี่ครับ แล้วก็มีพระหลากหลายเหมือนเดิมครับวันนี้มีเครื่องรางมีงามีมีดมีพระติดรางวัลเดิมแบบสวยเดิมๆนะครับพี่ เดี๋ยวดูกันชิ้นแรกก่อนนะพี่เนาะ นี่ครับพี่ นี่ครับพี่ลิงจับเข่าครับพี่งาแกะ หลวงปู่สุนครับ ปู่สุนนี่ครับพี่ สวยๆเลยพี่ นี่ครับ พร้อมใบประกาศเลยครับพี่ ฉ่ำมาก สองพันห้าร้อย บาทครับ สองพันห้าร้อย บาท นี่ครับพี่ ติดงานประกวดที่สิงห์บุรีนะครับพี่ติดวันที่หนึ่งนะครับ นี่ครับพี่ โอนเงินสดส่งให้ฟรีนะครับพี่เก็บปลายทางบวกห้าสิบบาทนะจ๊ะ พี่ผมมีพระบูชาห้านิ้วยุคทวารนะพี่นะหรือบางคนเขาเรียกว่าเทวรูปหรือบางคนเขาเรียกว่าพระนารายณ์ พี่ดูความเก่าเลยพี่ดูพี่ดูครับ หน้าตักห้านิ้วครับขี้กุเดิมๆเลยพี่ ครับ สวยมาก สวยมากพี่ดูครับ เก่าปึ๊กเลย มันเป็นเนื้อสำริดเลยนะพี่ ขี้กุเดิมๆเลยเห็นไหม นี่พี่ดู หน้าตักห้านิ้ว นี่พี่เดิมๆเลยครับ นี่เหมาะสำหรับ การค้นหานะพี่นะ นี่เทวรูปครับพี่ พระเป็นพันปีนะพี่นะแบบเนี้ย สำริดสนิมหยก นี่ขี้กุเดิมๆเลยพี่ เขาขายกันแพงนะพี่นะเขาขายกันนิ้วหนึ่งเป็นแสนนะพี่ นิ้วหนึ่งเป็นแสนนะ นี่ห้านิ้วอะพี่ นะครับ ผมแบ่งปันให้ผมเหมาเขามา นิ้วละแสนไม่ขายครับพี่ องค์นี้ องค์นี้ขอ สองพันห้าร้อย บาท ขอ สองพันห้าร้อย บาท เก่ามาก เก่ามากครับพี่ แล้วมีแม่ชีบุญเรือนครับ นี่พี่แม่ชีบุญเรือนกล่องเดิมๆเลย ดูนี่นะ น่าใช้นะพี่ ครับอันนี้เป็นเหรียญทองฝาบาท นี่เป็นล็อกเก็ต หลังเป็นพุทโธน้อย ไปดูนี่สวย คมๆลึกๆเลย สององค์เนี่ยกล่องเนี้ยสององค์ กล่องเนี้ยสององค์พี่ พันสองอ่า องค์ตกองค์ละหกร้อยพี่กล่องนี้พันสอง กล่องนี้ก็ไม่ธรรมดา พี่แม่ชีบุญเรือนกล่องนี้มีสามองค์ กล่องเดิมๆเลย เนี่ยพุทโธน้อยสีขาว นี่ครับนี่พี่ดูนี่ ล็อกเก็ตดอกพิกุล นี่ พี่ กล่องนี้พันห้าสามองค์มีสามองค์ นี่ครับ กล่องนี้มีสามองค์พันห้า โหนี่พี่ เหลือพอเดิมครับ นี่ครับพี่สวยน่าใช้นะ นี่ครับฉลองแปดสิบสองพรรษา สามเนื้อสามกษัตริย์ นี่พี่เดิมพอเดิมสวย น่าใช้มาก ขึ้นคอได้เลยพี่เนี่ย มีสามเนื้อสามสามเนื้อสามกษัตริย์ นี่ครบรอบแปดสิบสองพรรษาพี่ กล่องก็ไม่ยี่เดิมๆเลย กล่องก็ไม่ยี่เดิมๆเลยพี่ ขอพันสอง พันสองกล่องเดิมๆพันสอง พี่ มีดเก้านิ้วมาดูมีดเก้านิ้วก่อน โคตรน่าใช้เลย พี่ดู จานด้วยนะเก้านิ้วนะพี่ พี่จ๋า นี่ อันนี้ปอกก่อนพี่ปอกเป็นไม้พยุงพี่ดูด้ามก่อน อือหือโคตรเก่าเลยพี่ แกะเป็นลิงจับหลักนี่ด้ามพี่ดูด้าม โอ้โหนี่พี่ เก้านิ้วนะ นี่เก้าใบใบมีดเก้านิ้วนะถ้ารวมด้ามด้วยสิบกว่านิ้วพี่ พี่ดูก่อนว่าหลวงพ่ออะไรพี่ นี่ พี่ดูดิ ใบมีดตีโบราณด้วยพี่ดูยันนี่ นาคเกี้ยวนี่พี่ดู ยันตรีก็นาคเกี้ยวด้วย นี่พี่มีดหมอหลวงพ่อเดิมครับ บางคนก็เรียกมีดควานช้าง นี่พี่ดูครับ ยุคโบราณนะมีดใบมีดตีนะ ใบมีดตีนะพี่ดู นี่หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับ ใบมีสวยจริง สวยจริง เราจะสวยขนาดนี้เก่าถึงยุค ขอ สองพันห้าร้อย บาท สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นพี่ เขาขายกันแพงนะไม่ต่ำกว่า หมื่นนะพี่แบบเนี้ย พี่ดูดิ ผงยังอยู่นะพี่นะ นี่เห็นไหม ผงยังอยู่พี่ดูดิ นี่ ขอ สองพันห้าร้อย บาท โอนเงินสดนะ เก็บปลายทางถ้าพระใหญ่กับมีดใหญ่จะบวกหนึ่งร้อยนะครับ ถ้าเป็นพระเครื่องเก็บปลายทางบวกห้าสิบบาทนะครับ ไปดูครับมีดอันนี้ สี่นิ้ว บอกเป็นไม้พยุงนะ นี่ไม้พยุงนะ ด้ามเป็นงานะ ถ้ารวมด้ามด้วยก็รอดเจ็ดนิ้วอะพี่ พี่ดูนี่งาเก่าๆงาเป็นดุ้นเลยพี่เอ้ย งาเป็นดุ้นเลยนี่ ใบมีดสี่นิ้ว ใบมีดตีนะครับ สามพันห้าร้อย บาทด้ามงาครับ สามพันห้าร้อย บาทด้ามงาครับ อันนี้สิพี่ นี่ก็มีดหลวงพ่อเดิมนะครับบอกเป็นไม้พยุงนะครับ ด้ามเป็นงาแกะโอ้โหนี่พี่เฉพาะเฉพาะหัวด้ามนะหัวงาก็ขายกันเป็นหมื่นเป็นแสนแล้วพี่ พี่ดูดิความเก่านี่ พี่ดูครับลิ้นจับเข่าเห็นไหม เฉพาะ หัวหัวเนี่ยหัวงาแกะเนี่ยหัวงาอย่างเดียวพี่ก็ราคาไม่ต้องพูดถึงแล้วพี่เอ้ย พี่ดูแกะมือเก่าๆเลยนี่ ครับพี่ ใบมีดสี่นิ้วนะพี่ดูครับ ใบมีดตีนะครับพี่เพราะเดิมนะ นี่ใบมีดตีใบมีดโบราณนะครับใบมีดทุบใบมีดตีนะครับ ขอ สามพันห้าร้อย บาทเหมือนกันพี่ สามพันห้าร้อย ใจอยากจะขายสี่ห้าพันนะเพราะด้ามแกะ แกะหัวออกแยกขายก็โอ้โหพี่เอ้ย ราคาไม่ต้องพูดถึง อ่าไปดูกันต่อครับ วันนี้ก็พระจะมีราคาไล่กันไปเลยนะ งากระเด็นครับพี่ อันนี้งากระเด็นนะ โคตรเก่าเลย นี่งากระเด็นนะพี่กระเด็นเท่านี้ เขาแทงต้นไม้รอยหักเนี่ยธรรมชาติสุดๆงากระเด็นนะครับ นี่งากระเด็นพี่ ของทนสิทธิ์ในตัวนะ หรืองากำจัดนี่แหละพี่นี่ขอ สองพัน บาทเท่านั้น สองพัน บาทบางคนเป็นหมื่นเป็นแสนก็ไม่ขายเลยพี่งากระเด็นหายากนะครับ อย่างนี้ครับพี่ สิงตาไฟหลวงพ่อเดิมครับ อ้วนเติบแกะมือ ตัวนี้ห้าพันบาท อ้วนเก่าๆ ห้าพันบาท คนเล่นงาก็จะรู้ครับพี่ว่าทำไมถึงห้าพัน นี่ ห้าพันบาท ตัวนี้สิพี่ ตัวนี้สิพี่โอ้โหศิลปะนี้สุดยอดแล้ว ลายนี้หายากมาก นี่ ห้าพันบาทเท่ากันนะพี่ พี่ดูนี่ โอ้โหแกะมือด้วยอ้วนตึบตัวใหญ่ สินสวย พี่ดูครับ ห้าพันบาทครับพี่ ห้าพันบาท ใครเล่นงาก็จะรู้ครับว่าทำไมถึงแพงพี่ มาครับดูต่อครับพี่ พระสมเด็จวัดระฆังครับนี่รอยลงรักเก่ามาครับพิมพ์ใหญ่อกวี เนื้อฟูฟ่อนเลยอย่างสวยเลยครับ สวยจริงๆนี่ หนึ่งพันบาท อีกหนึ่งองค์นี่ พิมพ์ใหญ่อกกระบอกวัดระฆังครับ หนึ่งพันบาท โอ้พี่เหรียญหลวงพ่อเดิมเลี่ยมเงินครับ เหรียญเก่าเหรียญโบราณนะ เปิดไฟหน่อยนึงนี่มามาละ เหรียญเก่าเหรียญโบราณนะครับ เหรียญนี้เลี่ยมเงินมานะพี่เอาพันห้าพอ หลวงพ่อกันนะพี่ก็เหรียญเก่าเหมือนกัน เลี่ยมเงินเปิดหน้าเปิดหลัง เก่าหลวงพ่อกันวัดพญานี่สุดยอดแล้ว สุดยอดแล้ว พันห้าครับ พันห้าพี่หลวงปู่ทวด เนื้อนวะตัดชิด ไปดูนี่น้ำนาคน้ำทองวิ่งเต็มเลย ตามซอก ตัดชิดด้วย เนื้อนวะครับ ขอพันห้า แต่นี่พี่ บัวรอบ อ้วนอ้วนใหญ่ๆเลยพี่ ก้นลายเซ็นเนี่ย อ้วนตึบเลยพี่ดูครับดูง่ายๆนี่ นี่อ้วนตึบเลยพี่น้ำทองน้ำนาควิ่งตามซอกนี่พี่ดูดิ ลงยาตามซอกนี่สวยๆเลย พันห้า พันห้า นี่แล้วก็พระกิ่งวัดสุทัศน์ พิมพ์แต่ง พระกิ่งวัดสุทัศน์พิมพ์แต่ง สวยมากพระกิ่งนิรันตรายครับ นี่ สวยครับพี่พันห้าเหมือนกันครับ หนึ่งพันห้าร้อยบาท พี่มีหนุมานเชิญธงหลวงพ่อกลวยครับ หรือลูกพระพายตายไม่เป็นครับ เจ็ดร้อยบาทอ่าแบ่งปันให้เจ็ดร้อย เจ็ดร้อย ปิดตาพี่ เนื้อสำริด หลวงพ่อแก้ว เนื้อนี้พิมพ์นี้หายากนะ เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยบาท พี่ หลวงพ่อเดิมครับ รุ่นคอตึง สวยคอเป็นตึงเป๊ะเลย เนื้อปากก้า เจ็ดร้อยบาทน่าใช้น่าใช้ หมากทุยวัดหนัง นี่หมากทุยวัดหนังปูเอี่ยม เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยพี่มีหุ่นพยนต์อาจารย์ลอยนะ หุ่นพยนต์ เก่า สวย เจ็ดร้อย พี่หลวงพ่อเงิน กู่วัดท่ามะไฟพิมพ์ใหญ่ยอดนิยม ไปดูความเก่าครับ สวย กู่นี้ เป็นวัดแรกที่หลวงพ่อเงินสร้างพระนะครับพี่ ต่อมาก็เป็นวัดบางคลานนะ วัดแรกที่ท่านสร้างเลยครับพี่เนี่ยกู่ท่ามะไฟครับ จะพิมพ์ใหญ่ครับองค์จะสวยใหญ่ดูครับคมชัด พระไม่สวยคือหล่อโบราณก็มีนะพี่นะ นี่วัดแรกนะครับพี่วัดแรกของหลวงพ่อเลยครับที่สร้างพระนะครับ กู่วัดท่ามะไฟ สวยมาก เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยพี่ นี่พระพิฆเนศเนื้อสำริด เทวเจ้าแห่งโชคลาภมีน่าใช้จริง เก่ามาก เจ็ดร้อย พี่พ่อแฉ่งพระแฉ่งเก้าร้อยพี่ พระสิวดีพระแฉ่งองค์ยังใหญ่เลยเก้าร้อยบาทพอ เก้าร้อยพระแฉ่งวัดบางพังเก้าร้อย มาพี่ เป็นจ่าภาคีครับ พงสุพรรณ ลงทองในกุอกเก่าเดิมๆเลยสวย สวยมาก เจ็ดร้อย พระรอดมหาวันพิมพ์ใหญ่ นี่ สวยลงทองด้วย เจ็ดร้อย อี พี นี้ต้องเท่านี้ก่อนนะครับพี่ต้องกราบสวัสดีนะครับ